รักละมุนลุ้นละไมก็จะเป็นแนวที่ไม่หนีจากเจ้าสาวกลัวฝนนะคะนักแสดงหลายๆคนจะเปลี่ยนวิธีเล่นในเรื่องนี้อะค่ะก็จะเห็นความความมุมน่ารักของเขาที่เขาไม่ค่อยได้เคยเล่นเรื่องอื่นเรื่องนี้พระเอกจะต้องมาในรูปแบบต่างๆคือมาทั้งทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มามาทั้งในการปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรมเพราะคุณก้องเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมีความรับผิดชอบสูงมีรายละเอียดในการทำงานแล้ว friendly ทำให้การทำงานในกองถ่ายเนี่ยมีความสุขแอนเป็นโจทย์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยที่คิดว่าจะทำเรื่องรักละมุนลุ้นละไมนะคะ แอนเปลี่ยนวิธีเล่นเยอะมากก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง ที่คนดูจะได้เห็นแอนนะคะ
ใช่ไหมเห็นภาพบางๆ
อย่างซีนที่คุณกรรชัยขอความรักคุณอ้อมสุนิสาเนี่ยก็ไม่คิดว่าคนคู่นี้จะมาเล่นละครด้วยกันได้คือเขาเป็นคนละขั้วเลยคนก็ห้าวจัดอีกคนก็เพย์บอยจัดแล้วพอมาเล่นด้วยกันเป็นคู่ที่ต้องลงเอยกันเป็นภาพที่น่ารักอะค่ะคุณกรรชัยมีเขินด้วยตอนเล่นเขินจนแบบว่าหลายเทคเหมือนกันก็สุนิสาก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่จะมีความน่ารักในเรื่องของแอบเป็นหญิงอยู่ตลอดเวลาว่าการไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้เนี่ยบรรยากาศอันนี้ที่เราจะไปเก็บเนี่ยจะเป็นเป็นหิมะเป็นขาวเป็นดำเป็นความเท่ก็รู้สึกว่าได้ใจ ได้ความสุขได้ใจได้ภาพสวยๆได้อะไรดีๆกลับมาฝากคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความประทับใจมากกว่าปัญหาเนี่ยก็มีแต่ว่าน้อยมากทุกคนรีบ รีบช่วยกันแก้ปัญหาใหญ่เลยเวลาทุกครั้งที่เกิดปัญหาทุกคนรีบแบบว่าระดมหัวสมองแก้ปัญหาแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี